สนับสนุนโดยโยเกิร์ตพร้อมดื่มดัชมิลโฟร์อินวัน
ก๊อฟ ก๊อฟ
หืม
ตู้เย็นมันเก่าแล้วไม่ต้องคิดมากหรอกเดี๋ยวฉันอ่ะคุยกับอาจารย์ให้อาจารย์ไม่ว่าหรอก
ก็ไม่ได้คิดมากอะไรอยู่แล้ว
อืมก็แล้วไป
อืม
นี่ ฉันว่าเรากลับบ้านกันได้แล้วล่ะบอลจะมาเนี่ยเดี๋ยวไม่ทันดู
หืมนายกลับไปก่อนเลยป่ะฉันกะว่าจะจะจะอยู่จัดของอีกแป๊บนึงอ่ะ
อ๋อโอเคงั้นฉันกลับก่อนนะ
อืมบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกัน แต่ว่าจะไม่คิดมากแล้วไง
ก็ฉันไม่อยากทำอะไรพังแล้วนี่นา แค่ทำกล้องของปิกกี้พังอันเดียวอ่ะก็รู้สึกแย่พอแล้วอ่ะ
เราจะซ่อมเนี่ยซ่อมเป็นไง
แต่แต่ฉันเคยเปลี่ยนหลอดไฟนะ มันก็คงคล้ายๆกันแหละ
คนละเรื่องเลย มานี่ฉันเคยดูว่าซ่อมอยู่เดี๋ยวฉันช่วย อืม
ขอบใจนะ
นึกว่าอย่างเธอเนี่ยจะพูดขอบคุณไม่เป็นซะละ
อะไรนะ
อ๋อเปล่าเปล่าซ่อมดีกว่ามา
อืม นายซ่อมได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย
หน้า
อย่าทำมันพังกว่าเดิมนะ
โดนัท คือฉันมีอะไรจะบอกอะ
มีอะไร
คือว่า
เฮ้ยเสร็จละ ถ้าเสียบปลั๊กก็น่าจะใช้ได้แล้วล่ะ
อืม
มา อืม เอานะ หนึ่งสองสาม
เสียบแน่นไหมเนี่ย
นั่นแล้วนะ ฉันว่าคง ซ่อมไม่ได้แล้วล่ะ
อืม มันก็ช่างมันเถอะ ขอบใจนะที่อุตส่าห์มาช่วยซ่อมอ่ะ
อืม ของพวกนี้ดิวางไว้ก็เสีย เสียดายจัง
ฉันซื้อเอง
ฮะ แล้วเธอมีตังค์เหรอ
คิดว่าจะมีเหรอก็กะจะยืมนายก่อนแล้วเดี๋ยวมีเมื่อไหร่เดี๋ยวเอามาคืนนะ
เออก็ได้ก็ได้ก็ได้แต่เธอคงกินไม่หมดหรอกใช่ป่ะ
อืม
ฉันขอแบ่งมาหน่อยนะ
เอาไปดิ
ดีเลย กินตอนดูบอล
ลาก่อนนะเอลซ่า
เอลซ่า ใครอ่ะ
ก็ตู้เย็นนี่ไงฉันอุตส่าห์ตั้งชื่อให้ ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าจะมาด่วนจากไปแบบเนี้ย
โอ้โห เธอนี่ติดเชื้อไอ้ปิกกี้มาเนี่ย
ถ้าชาติหน้ามีจริงอะ หวังว่าเราคงจะได้เจอกันอีกนะเอลซ่า ฉันจะไม่ทำให้เธอร้อนทำให้เธอพังอย่างนี้อีกแล้วฉันขอโทษ
คือว่า คือ คือแบบ คือโอ๊ยแกปิดไดก่อนได้ไหมอ่ะฉันมีเรื่องสำคัญจะพูด
โอ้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 โทษทีว่าไง
คือ โอ๊ย แล้วนี่แกเอาไดมาจากไหนอ่ะ
อ๋อ ฉันเจอไดในกล่องรับบริจาคอะ ไม่รู้ใครเอาไปไว้ สงสัยจะเป็นยายปิกกี้แน่เลยใช่แล้วไม่ยอมเก็บที่ เนาะ
เออใช่ใช่
อืม ว่าแต่ แกไม่ว่าอะไรเหรอที่ฉันใช้ไดโดยไม่ขออนุญาตแก
เออนี่แล้วทำไมแกไม่ขอฉันอ่ะเอามานี่เลย
เอ้ยอะไรไม่น่าทักเลยอุ้ยเอามาก่อน
ไม่ได้แกต้องขอฉันก่อนสิวันหลังอ่ะ
เออ หัวยังไม่แห้งเลย
ไม่ให้ ขอฉันก่อน
หางานทำเพิ่มเหรอ
อืมก็ใช่นะสิ จะได้มีเงินอะไปซื้อกล้องคืนในปิกกี้สักที
ค่าขนมฉันด้วย
อืม
เออนี่ ก๊อฟ นมที่เธอให้ฉันมาฉันลองส่งฉลากไปดูนี่ไม่น่าเชื่อนะว่าจะได้รางวัลด้วย แต่ฉันยังไม่ได้แกะดูแล้วว่ามันเป็นอะไร เฮ้ย
เฮ้ย นี่มันกล้องนี่
เอ้ยอยากได้มานานแล้วเนี่ย โอ้โหเจ๋งว่ะ
ก๊อฟ อ่ะอยู่นี่เองอ่ะ เก็บตังค์ถึงไหนแล้วอ่ะฉันต้องรีบใช้นะกล้องอ่ะ
อ๋อนี่ไงฉันน่ะซื้อมาให้แกแล้วปิกกี้เอาไปเลย
เฮ้ย
เอ้ย
รุ่นนี้เลยเหรออยากได้มานานแล้วอ่ะ
เดี๋ยว
งั้นฉันขอตั้งชื่อให้ว่า แอดเวิร์ดที่สอง ฉันไปลองก่อนนะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เธอเอากล้องฉันไปให้ยายปิกกี้ได้ไงฮะ
ก็นั่นกล้องเธอที่ไหนนั่นน่ะมันกล้องฉันชัดๆ
ก็ฉันเป็นคนส่งฉลากไปมันจะเป็นของเธอได้ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันให้นมนายไปกินน่ะไม่ได้ให้ฉลากไปซะหน่อยนายเอาฉลากของฉันไปส่งมันได้รางวัลมารางวัลก็ต้องเป็นของฉันสิ เข้าใจไหมจ๊ะ นี่ฝากทิ้งด้วยนะถ้าทางไม่ต้องหาเงินล่ะ
อะไรวะ
เอ้าน้องเบกกี้ พี่เมากล้องเหรอครับ
อ๋อ นี่ครับ อืม
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ไม่ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร
อืม พอดีว่าพี่การเขาจะถ่ายงานอ่ะฉันก็เลยให้พี่การเขายืมแอดเวิร์ดที่สองไง แกมีปัญหาอะไรหรอ
แล้ว แกว่าเขาไว้ใจได้เหรอ เขาเอาไปแล้วทำพังทำไงอ่ะ
โอ้ยไม่พังหรอกครับพี่อ่ะจะดูแลรักษามันอย่างดีเลยนะครับ
พี่คะผมไม่ได้คุยกับพี่แป๊บนึงนะเออนั่นแหละ
เฮ้ยก๊อฟแกยังห่วงของดิ อีกอย่างนะ ฉันมีนี่ เจคอบ พ่อฉันเพิ่งส่งมาให้เองอะ ดูดิเจ๋งปะดำขำแข็งแรงบึกบึน
อืมพี่แกเป็นคนหลายใจอะแกมันเป็นเบลล่าหรือไงฮะนี่
อ้าวเอาเอ็ดเวิร์ดฉันคืนมาเลยนะเฮ้ยเดี๋ยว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 โค้ชแกอย่าทำอย่างนี้
ไม่ได้เอาคืนมา
นี่มันของฉันนะ
เชื่อใจไม่ได้ ไม่แต่ไม่เห็นเนาะ
แต่ละกรุ๊ปมีวิธีการดูแลรักษาของที่แตกต่างกัน กรุ๊ป A เป็นกรุ๊ปที่รักษาของที่สุด เมื่อกรุ๊ป A ได้ของชิ้นใหม่มา จะวางแผนดูแลรักษาอย่างดี รวมถึงจะไม่พอใจเป็นอย่างมาก เมื่อมีคนทำของที่รักเสียหาย กรุ๊ป B เป็นกรุ๊ปที่ดูแลของเหมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่ง บางคนถึงขนาดตั้งชื่อให้ของเลยทีเดียว กรุ๊ป O เป็นกรุ๊ปขี้เห่อ จะกระตือรือร้นรักษาของในช่วงแรกๆ แต่พอนานๆเข้าก็จะเลิกเห่อและไม่สนใจ กรุ๊ป เอ บี เป็นกรุ๊ปที่ไม่รักษาของที่สุด เพราะมองของทุกอย่างเป็นของนอกกายไม่จีรัง วันหนึ่งก็ต้องผุพังตามกาลเวลา และนี่คือวิธีการดูแลรักษาของของแต่ละกรุ๊ป อยากรู้เรื่องกรุ๊ปเลือดมากกว่านี้ติดตามได้ใน Love Blood จัดรักให้ตรงกรุ๊ป ทุกวันเสาร์สองทุ่มสิบห้านาทีทางช่องหนึ่ง Workpoint
สาร I love เนี่ยขึ้นชื่อมากว่าคอลัมน์ดูดวงนะ ไม่เคยพลาด ราศีสิงห์วันนี้เป็นวันดวงไม่ดี
มีวิธีเสริมดวง หรือเสริมอะไรยังไงให้แบบฉันโชคดีขึ้นบ้างไหมอะ
อุ้ย นี่โดนัทเหรอเนี่ย ตายแล้วคุณนึกว่าปลาดาว
นี่มันเป็น item เสริมดวงของหนูอะค่ะ ถ้ามีดาวประดับอยู่ในตัวเนี่ยจะสมหวังเรื่องความรักค่ะ
เออนี่ หน้าหมองๆอะโดนโกงใช่ไหมเคล็ดลับเสริมดวงเล่มล่าสุด You Love
วิธีเสริมดวง ลาหุหุ ลาหุหุคาคือโยดา ลาหุหุคาคือโย
ทำอะไรของเธอเนี่ย
เออ
นี่แกเชื่อเรื่องพวกนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ถ้าสารภาพรักกับคนที่คมเข้มในช่วงเนี้ย มีสิทธิ์สมหวัง
คมเข้ม ด้วยพลังแห่งจันทราจงมอบฤทธาให้ข้านะบัดนี้
ทำบ้าอะไรคนเดียวเนี่ย
ฉันกำลังจะสารภาพรักกับพี่กัน
สารภาพรักเหรอ